ถ้าอยากให้ดินเก็บปุ๋ยได้เยอะๆใส่ลงไปเท่าไหร่ต้นไม้ก็ได้กิน ปุ๋ยไม่ค่อยตกตะกอนแล้วก็อยู่ในดินได้นานๆ เรื่องนี้ต้องฟังค่ะ ส่วนมากเนี่ยต้นไม้จะได้รับธาตุอาหารทางรากไม่ได้อ้าปากกินเป็นคำๆเหมือนคนนะคะ แต่จะมีการแลกเปลี่ยนประจุนึกถึงแบตเตอรี่เลยใช่ไหมคะ มีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ ต้องเสียบทั้งสองขั้วจึงจะเกิดพลังงาน เช่นเดียวกับรากพืชแล้วก็ดินเลยล่ะค่ะ อินทรีย์วัตถุจะเป็นตัวเก็บประจุลบ ยิ่งมีอินทรีย์วัตถุเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งมีการเก็บประจุลบได้เยอะเท่านั้น ที่ว่าเป็นประจุนั้นก็คือประจุของธาตุอาหารนั่นแหละค่ะ
รากเขาก็จะปล่อยประจุบวกออกมาไปแทนที่กับประจุลบที่อยู่ในอินทรีย์วัตถุ
รวมตัวกับอากาศแล้วก็วิ่งเข้าไปในราก ภายในดินยังไงมันก็มีการตกตะกอนของธาตุอาหารนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่ช่วยให้เกิดการละลายของธาตุอาหารนั่นก็คือ จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินหรือว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในอินทรีย์วัตถุนั่นแหละค่ะ จุลินทรีย์นี่เขาจะมีความสามารถในการย่อยอินทรีย์วัตถุแล้วก็ย่อยธาตุอาหารที่ตกตะกอนได้ แต่ว่าก็จะเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ต้นไม้เขาจึงได้รับธาตุอาหารแบบระยะยาว ได้เรื่อยๆ และได้นานๆ รู้อย่างนี้แล้วอินทรีย์วัตถุมีส่วนสำคัญในการกินธาตุอาหารของพืชมาก ดังนั้นเศษวัชพืชหญ้าพวกนี้เนี่ยอย่าเอาออกจากสวนเด็ดขาดนะคะ